ยินดีต้อนรับสู่สหกรณ์ออมทรัพย์ครูชุมพรจำกัด สหกรณ์ที่มั่นคงด้วยหลักธรรมาภิบาล มีจิตบริการ ใช้เทคโนโลยีทันสมัย สมาชิกมีคุณภาพชีวิตที่ดี คือวิสัยทัศน์ขององค์กรที่ใช้ในการดำเนินงาน คณะกรรมการดำเนินการสหกรณ์ออมทรัพย์ครูชุมพรจำกัด ชุดที่ เจ็ดสิบ ประกอบด้วย นายเรืองชัยจิตพิรม ประธานกรรมการดำเนินการ นายเบญจางนิยมธรรมชาติ รองประธานกรรมการคนที่หนึ่ง นายทิวาสังวรการ รองประธานกรรมการคนที่สอง นายอมรินทร์นันทโก รองประธานกรรมการคนที่สาม นางสาวพรพันธ์พรหมสมบัติ รองประธานกรรมการคนที่สี่ นายสมเจตจันเจริญ กรรมการและประธานกรรมการเงินกู้ นายธีระขันบุตร กรรมการและประธานกรรมการศึกษาและประชาสัมพันธ์ นายบัณฑิตรอดโต กรรมการ นายสมวงศ์พลัง กรรมการ นายบุญนำรองมาลี กรรมการ นายคมกฤษเทพสุวรรณ กรรมการ นายสุรพงษ์สังวรการ กรรมการ นายสุรพลท้อสุวรรณ กรรมการ นายอนิรุทธรัตนทวี กรรมการและเหรัญญิก นางสาวลัดดาวรรณเนตรทองคำ กรรมการและเลขานุการ คณะผู้ตรวจสอบกิจการสหกรณ์ออมทรัพย์ครูชุมพรจำกัด ประกอบด้วย ว่าที่ร้อยตรีปริญญาพงกาสอ ประธานผู้ตรวจสอบกิจการ นายเกรียงศักดิ์จังคสุด ผู้ตรวจสอบกิจการ นายสมชายโกฏวิเชียร ผู้ตรวจสอบกิจการ ดอกเตอร์อุทัยวรรณพงษ์อราม ผู้ตรวจสอบกิจการ นายนรินทร์ชัยดิษฐ์อดุล ผู้ตรวจสอบกิจการ ผู้จัดการและรองผู้จัดการสหกรณ์ออมทรัพย์ครูชุมพรจำกัด ประกอบด้วย นางสุมาลีธรรมวุฒิ ผู้จัดการ นางปิยวรรณเรืองหนู รองผู้จัดการสำนักงานใหญ่ นางอังคณาสังมันทร รองผู้จัดการสาขาท่าแซะ นายธนพัฒน์อุ้ยนอง รองผู้จัดการสาขาสวี นางกมลรัตน์กฐินหอม รองผู้จัดการสาขาหลังสวน ประวัติและการดำเนินงานของสหกรณ์ สหกรณ์ออมทรัพย์ครูชุมพรจำกัด ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อย โดยนายโชติเจิงกิ่นจันทร์ เป็นตัวแทนของข้าราชการสังกัดกระทรวงศึกษาธิการจังหวัดชุมพร มีสมาชิกแรกตั้งจำนวน สองร้อยห้าสิบหก คน เริ่มดำเนินธุรกิจตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อย ณ สำนักงานชั่วคราวสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดชุมพร วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ได้สร้างสำนักงานเป็นเงิน สี่แสนสี่หมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ใช้เป็นที่ทำการจนถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ที่ประชุมใหญ่มีมติให้ก่อสร้างอาคารสำนักงานบนที่ดินของสหกรณ์ออมทรัพย์บนเนื้อที่หนึ่งไร่ ซื้อที่ดินเมื่อปี สองพันห้า ร้อยสามสิบเจ็ด ราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสน บาท ดำเนินการก่อสร้างอาคารแบบ สี่ ชั้นกว้าง สิบสี่ เมตร ยาว สี่สิบสอง เมตร งบประมาณ สิบสองล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่นหกร้อยหกสิบเอ็ด บาท เจ็ดสิบเอ็ด สตางค์ ก่อสร้างแล้วเสร็จเมื่อวันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เปิดให้บริการตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ประชุมใหญ่มีมติให้ก่อสร้างอาคารอเนกประสงค์บนที่ดินสองแปลง แปลงที่หนึ่งเนื้อที่สามงาน เจ็ดสิบสอง ตารางวา ซื้อที่ดินเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ราคา สี่ล้านเจ็ดแสนเจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ บาท แปลงที่สอง เนื้อที่หนึ่งไร่หนึ่งงาน สี่สิบเจ็ด ตารางวา ราคา ห้าล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น บาท งบประมาณ หกล้านหกแสน บาท เปิดให้บริการเมื่อวันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และปรับปรุงเพิ่มเติมอีก สองล้านหกแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาท ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ที่ประชุมใหญ่อนุมัติซื้อที่ดินเนื้อที่หนึ่งไร่ สองงาน เจ็ดสิบ ตารางวา ราคา สองล้านหกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท เพื่อใช้สำหรับจอดรถสำหรับสมาชิกหรือผู้มาเช่าหรือใช้อาคารอเนกประสงค์ หรือมาติดต่อกับสหกรณ์ สำนักงานสาขา สาขาหลังสวน ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ได้ขยายสาขาเพื่อให้บริการกับสมาชิก อำเภอทุ่งตะโก อำเภอพะโต๊ะ อำเภอหลังสวน และอำเภอละแม โดยตั้งสำนักงานสาขาที่สำนักงานการประถมศึกษาอำเภอหลังสวน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ที่ประชุมใหญ่อนุมัติจัดซื้ออาคารพาณิชย์ สี่ ชั้น สอง คูหา พร้อมที่ดินเนื้อที่ สามสิบหก ตารางวา เพื่อใช้เป็นสำนักงานสาขาหลังสวน งบประมาณ สามล้านหกแสน บาท ปรับปรุงตกแต่งเพิ่มเติม หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่นสี่พันแปดร้อยแปดสิบหก บาท เปิดให้บริการตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ประชุมใหญ่อนุมัติซื้อที่ดินเนื้อที่ สาม งาน เจ็ดสิบห้า ตารางวา ราคา สี่ล้านห้าแสน บาท และได้รับอนุมัติให้สร้างอาคารสำนักงานเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด งบประมาณ แปดล้านหนึ่งแสนแปดหมื่น บาท เปิดให้บริการตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สาขาท่าแซะ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ที่ประชุมใหญ่มีมติให้ขยายสาขาท่าแซะ เพื่อให้บริการแก่สมาชิกอำเภอท่าแซะ อำเภอปะทิว เปิดใช้สำนักงานตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง โดยเช่าอาคารเป็นสำนักงานสาขา ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ที่ประชุมใหญ่อนุมัติซื้อที่ดินเนื้อที่ สี่สิบสามจุดเก้า ตารางวา ราคา สองล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น บาท และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้รับอนุมัติให้สร้างอาคารสำนักงานสาขาท่าแซะ งบประมาณ ห้าล้านสามแสนสี่หมื่นสี่พัน บาท เปิดให้บริการตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สาขาสวี ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ที่ประชุมใหญ่มีมติให้ขยายสาขาสวีเพื่อให้บริการสมาชิกอำเภอสวีและอำเภอทุ่งตะโก เปิดให้บริการตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง โดยเช่าอาคารเป็นสำนักงานสาขา ปี สองพันห้า ร้อยห้าสิบสาม ที่ประชุมใหญ่อนุมัติซื้อที่ดินเนื้อที่ สาม งาน เจ็ดสิบห้า ตารางวา ราคา สองล้านหกแสนห้าหมื่น บาท และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้รับอนุมัติให้สร้างอาคารสำนักงานสาขาสวี งบประมาณ ห้าล้านสองแสนห้าหมื่นสี่พันหกร้อยยี่สิบ บาท เปิดให้บริการตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก รางวัลที่ได้รับ ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด รางวัลพระราชทานรางวัลที่ สาม สหกรณ์ออมทรัพย์ดีเด่นระดับประเทศ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ รางวัลพระราชทานรางวัลที่ สอง สหกรณ์ออมทรัพย์ดีเด่นระดับประเทศ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด รางวัลพระราชทานรางวัลที่ หนึ่ง สหกรณ์ออมทรัพย์ดีเด่นระดับประเทศ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด รางวัลโล่พระราชทานสหกรณ์ออมทรัพย์ผลงานดีเด่น ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด รางวัลโล่ประกาศเกียรติคุณในฐานะสหกรณ์ที่มีผลงานดีเด่นระดับภาคใต้ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า รางวัลโล่ประกาศเกียรติคุณในฐานะสหกรณ์ที่มีผลงานดีเด่นระดับภาคใต้ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม รางวัลสหกรณ์ที่มีการส่งเสริมการออมดีเด่น ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ รางวัลโล่ประกาศเกียรติคุณสหกรณ์ออมทรัพย์ดีเด่นขนาดใหญ่ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า รางวัลสหกรณ์ที่มีการส่งเสริมการออมดีเด่น ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า รางวัลชมเชยรายงานกิจการประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ การให้บริการแก่สมาชิก การให้บริการด้านสินเชื่อ แบ่งเป็น หนึ่ง เงินกู้เพื่อเหตุฉุกเฉิน ต้องเป็นสมาชิกที่ชำระค่าธรรมเนียมและค่าหุ้นมาแล้วหนึ่งงวด กู้ได้สามเท่าของเงินได้รายเดือนคงเหลือ ส่งชำระคืนไม่เกิน สิบสอง งวด อัตราดอกเบี้ยร้อยละ ห้าจุดห้าศูนย์ ต่อปี สอง เงินกู้สามัญ ต้องเป็นสมาชิกสหกรณ์ติดต่อกันมาเป็นเวลาไม่น้อยกว่า สาม เดือน เว้นแต่เป็นผู้ที่โอนย้ายมาจากสหกรณ์อื่น กู้ได้สูงสุด หนึ่งร้อย เท่าของเงินเดือน บวกทุนเรือนหุ้น แต่ไม่เกิน สาม ล้านบาท คิดอัตราดอกเบี้ยร้อยละ ห้าจุดห้าศูนย์ ต่อปี หลักประกันเงินกู้ หนึ่ง บุคคลซึ่งเป็นสมาชิกค้ำประกัน ห้าแสน ต่อ หนึ่ง คน สอง อสังหาริมทรัพย์ที่ปลอดจำนอง สาม หลักทรัพย์รัฐบาล สี่ เงินในบัญชีเงินฝากสหกรณ์ สมาชิกจะค้ำประกันเงินกู้ของคู่สมรสของตนเองไม่ได้ สมาชิกที่เป็นสามีภรรยาจะค้ำประกันเงินกู้ของผู้กู้คนเดียวกันไม่ได้ และสมาชิกคนหนึ่งจะค้ำประกันผู้กู้ได้ไม่เกิน เจ็ด คน การส่งชำระเงินงวดชำระหนี้ แบ่งเป็น ข้าราชการทุกสังกัดส่งไม่เกิน สองร้อยสี่สิบ งวด อายุไม่เกิน แปดสิบ ปี ลูกจ้างประจำของส่วนราชการที่มีสิทธิ์รับบำเหน็จรายเดือน ส่งไม่เกิน สองร้อย งวด อายุไม่เกิน แปดสิบ ปี ลูกจ้างประจำของส่วนราชการที่ไม่มีสิทธิ์รับบำเหน็จรายเดือน ส่งไม่เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ งวด อายุไม่เกิน หกสิบ ปี สมาชิกที่สังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เจ้าหน้าที่สหกรณ์ ลูกจ้างประจำสหกรณ์ และเจ้าหน้าที่สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์สหกรณ์ออมทรัพย์ครูชุมพรจำกัด ส่งไม่เกิน สองร้อยสี่สิบ งวด อายุไม่เกิน หกสิบ ปี สาม เงินกู้สามัญสวัสดิการจากเงินวิทยฐานะหรือเงินประจำตำแหน่ง และค่าตอบแทนพิเศษของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สมาชิกกู้ได้ไม่เกินร้อยละเจ็ดสิบของเงินวิทยฐานะ หรือเงินประจำตำแหน่ง และค่าตอบแทนพิเศษ คูณด้วยจำนวนงวดที่สามารถส่งชำระหนี้ได้ไม่เกินอายุ หกสิบ ปี วงเงินกู้ไม่เกิน เจ็ดแสน บาท โดยมีเงินคงเหลือเมื่อส่งเงินงวดชำระหนี้เงินกู้ทุกประเภท ดอกเบี้ย รวมทั้งเงินอื่นๆของสมาชิกรวมกันแล้ว จะต้องมีเงินเดือนรวมเงินวิทยฐานะหรือเงินประจำตำแหน่ง และค่าตอบแทนพิเศษที่ส่วนราชการจ่ายให้คงเหลือหลังหักชำระหนี้สหกรณ์ไม่น้อยกว่าร้อยละสิบห้าของเงินได้รายเดือน โดยสมาชิกค้ำประกันตามหลักเกณฑ์ต่อไปนี้ วงเงินกู้ไม่เกิน สองแสน บาท สมาชิกค้ำประกัน หนึ่ง คน วงเงินกู้เกิน สองแสน บาท แต่ไม่เกิน สี่แสน บาท สมาชิกค้ำประกัน สอง คน วงเงินกู้เกิน สี่แสน บาท แต่ไม่เกิน หกแสน บาท สมาชิกค้ำประกัน สาม คน วงเงินกู้เกิน หกแสน บาท ใช้สมาชิกค้ำประกัน สี่ คน สมาชิก หนึ่ง คนค้ำประกันเงินกู้สามัญเพื่อสวัสดิการตามระเบียบนี้ได้ไม่เกิน สี่ สัญญา เงินกู้สามัญสวัสดิการช่วยเหลือสมาชิกที่ได้รับบำนาญและบำเหน็จรายเดือน สมาชิกจะขอกู้เงินได้นั้น ต้องเป็นข้าราชการบำนาญทุกสังกัด ซึ่งรับเงินบำนาญหรือลูกจ้างประจำที่รับบำเหน็จรายเดือน สหกรณ์กำหนดให้สมาชิกผู้กู้ชำระหนี้เงินกู้ทุกประเภทต่อสหกรณ์และต้องมีเงินบำนาญหรือเงินบำเหน็จรายเดือนคงเหลือหลังจากหักดอกเบี้ยรวมทั้งเงินอื่นๆของสมาชิกรวมกันแล้วไม่น้อยกว่า หนึ่งพัน บาท วงเงินกู้ไม่เกิน หนึ่งแสน บาท ให้สมาชิกค้ำประกัน หนึ่ง คน สมาชิก หนึ่ง คนค้ำประกันเงินกู้สามัญเพื่อสวัสดิการตามระเบียบนี้ได้ไม่เกิน สาม สัญญา กำหนดส่งคืนเงินกู้ไม่เกิน สองร้อยสี่สิบ งวด และต้องชำระภายในอายุสมาชิกผู้กู้ไม่เกิน แปดสิบ ปี เงินกู้สามัญสวัสดิการ ซึ่งคณะกรรมการดำเนินการได้กำหนดเป็นโครงการเฉพาะเพิ่มเติมให้เป็นไปตามประกาศ เช่น เงินกู้สามัญสวัสดิการเพื่อซื้อสินค้า เงินกู้สามัญสวัสดิการเพื่อการศึกษาสำหรับสมาชิก คู่สมรสและบุตร เงินกู้สามัญเพื่อชำระเงินค่าธรรมเนียมสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ สสอค สสชสอ และ สสอรท และเงินกู้สามัญเพื่อจัดหาอาวุธปืนสำหรับสมาชิกสหกรณ์ ห้า เงินกู้พิเศษ ต้องเป็นสมาชิกสหกรณ์ติดต่อกันมาเป็นเวลาไม่น้อยกว่า สาม เดือน เว้นแต่เป็นผู้ที่โอนย้ายมาจากสหกรณ์อื่น ต้องมีหุ้นไม่น้อยกว่า หกหมื่น บาท ชำระคืนภายในอายุ แปดสิบ ปี แล้วแต่กรณี เว้นแต่การกู้ไม่เกินร้อยละ เก้าสิบ ของทุนเรือนหุ้นที่มีอยู่ และการกู้โดยใช้สมุดเงินฝากค้ำประกัน วงเงินกู้ไม่เกิน สามล้านห้าแสน บาท ผ่อนชำระได้ไม่เกิน สามร้อย งวด อายุไม่เกิน แปดสิบ ปี แบ่งเป็น การกู้โดยใช้หลักทรัพย์ค้ำประกัน คิดอัตราดอกเบี้ยร้อยละ ห้าจุดห้าศูนย์ ต่อปี หลักทรัพย์ที่ใช้ในการค้ำประกันจะต้องอยู่ภายในพื้นที่จังหวัดชุมพรเท่านั้น โดยให้คณะกรรมการที่ได้รับการแต่งตั้งจากคณะกรรมการดำเนินการจำนวน สาม คนเป็นผู้ประเมิน โดยอ้างอิงราคาของกรมที่ดินและราคาซื้อขายตามราคาตลาด ทั้งนี้จำนวนเงินกู้ต้องไม่เกินร้อยละ เก้าสิบ ของมูลค่าอสังหาริมทรัพย์ การกู้โดยไม่ต้องมีหลักประกันอย่างอื่นค้ำประกัน และการกู้โดยใช้สมุดเงินฝากค้ำประกันสมาชิกกู้ได้ไม่เกินร้อยละ เก้าสิบ ของทุนเรือนหุ้น หรือเงินฝากที่ตนมีอยู่ในขณะนั้น แต่ไม่เกิน สามล้านห้าแสน บาท คิดอัตราดอกเบี้ยร้อยละ ห้าจุดสองห้า ต่อปี การกู้เงินทุกประเภท สมาชิกต้องมีเงินเหลือหลังจากกู้ไม่น้อยกว่าร้อยละ สิบห้า ของเงินได้รายเดือน ยกเว้นการกู้สามัญสวัสดิการช่วยเหลือสมาชิกผู้รับบำนาญและบำเหน็จรายเดือน เงินคงเหลือไม่น้อยกว่า หนึ่งพัน บาท เงินกู้ทุกประเภทเลือกวิธีการชำระเป็นแบบคงต้นหรือแบบคงยอด สหกรณ์อาจพิจารณาให้ผู้กู้ทำประกันสินเชื่อกับบริษัทผู้รับประกันตามระยะเวลาที่ผู้กู้และสหกรณ์กำหนด และกรณีที่มีอายุ ห้าสิบหก ปีขึ้นไป ที่ยังไม่เกษียณอายุราชการ ให้แนบเอกสารประมาณการเงินบำนาญ การให้บริการรับฝากเงิน แบ่งเป็น เงินฝากออมทรัพย์ อัตราดอกเบี้ยร้อยละ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ต่อปี เงินฝากออมทรัพย์พิเศษ อัตราดอกเบี้ยร้อยละ สองจุดห้าห้า ต่อปี เงินฝากประจำ แบ่งเป็น เงินฝากประจำ สาม เดือน อัตราดอกเบี้ยร้อยละ สองจุดเจ็ดห้า ต่อปี เงินฝากประจำ หก เดือน อัตราดอกเบี้ยร้อยละ สองจุดเจ็ดห้า ต่อปี เงินฝากประจำ สิบสอง เดือน อัตราดอกเบี้ยร้อยละ สามจุดศูนย์ศูนย์ ต่อปี ในการฝากเงินสามารถทำได้ สาม วิธีด้วยกันคือ หนึ่ง ฝากด้วยเงินสด สอง ฝากด้วยการหักจากเงินได้รายเดือนณที่จ่าย โดยผู้ฝากสามารถแจ้งความจำนงได้ที่ฝ่ายการเงินของสหกรณ์ สาม ฝากด้วยการโอนเงินผ่านธนาคารที่สหกรณ์ได้เปิดบัญชีไว้ และแจ้งให้สหกรณ์ทราบทุกครั้งที่สมาชิกมีการโอนเงินเข้าบัญชี การให้บริการอาคารสถานที่ บริการให้เช่าอาคารสถานที่ในการประชุมสัมมนา จัดงานเลี้ยง โดยคิดอัตราค่าเช่าราคาพิเศษสำหรับสมาชิกและหน่วยงานต้นสังกัดของสมาชิก แต่ต้องไม่เกินอัตราร้อยละสิบห้าของราคาค่าเช่าที่กำหนดไว้ และต้องจ่ายค่ามัดจำล่วงหน้าไม่น้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าเช่าทั้งหมด ทั้งนี้ ถ้าผู้ขอใช้หรือขอเช่า ขอใช้เพื่อสาธารณประโยชน์ หรือขอเช่าเพื่อประกอบธุรกิจ ให้อยู่ในดุลยพินิจของคณะกรรมการดำเนินการ สวัสดิการและสิทธิประโยชน์ที่สหกรณ์มอบให้กับสมาชิก ทุนการศึกษาสำหรับบุตรสมาชิก จ่ายให้กับบุตรรวมถึงบุตรบุญธรรมของสมาชิก ตั้งแต่ระดับอนุบาลถึงระดับปริญญาตรี ทั้งนี้เป็นไปตามระเบียบของสหกรณ์ สวัสดิการบำเหน็จสมาชิก สหกรณ์จะมอบเงินสวัสดิการให้กับสมาชิกที่เกษียณอายุก่อนกำหนด หรือมีอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ หรือลาออกจากราชการ หรือถึงแก่กรรมและเป็นสมาชิกมาแล้วไม่น้อยกว่า สิบห้า ปีติดต่อกัน ปันสุขวันเกิด ปีบัญชี สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก สหกรณ์จ่ายเงินขวัญถุงให้กับสมาชิกรายละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ตามเดือนเกิดของสมาชิกทุกเดือน การช่วยเหลือสมาชิกประสบภัย สหกรณ์จ่ายเงินให้กับสมาชิกที่ประสบอัคคีภัย วาตภัย อุทกภัย หากเกิดความเสียหายกับที่พักอาศัยจำนวน สามพัน ถึง ห้าพัน บาท การช่วยเหลือค่าเคลื่อนย้ายสมาชิกที่ป่วยหนักไปยังสถานพยาบาลเขตจังหวัดอื่น ครั้งละไม่เกิน ห้าพัน บาท สวัสดิการสงเคราะห์เกี่ยวกับการศพของสมาชิก สมาชิกสมทบ คู่สมรสสมาชิก และการสงเคราะห์ครอบครัวสมาชิก แบ่งเป็น เงินจัดการศพ ผู้ที่เป็นสมาชิกหรือสมาชิกสมทบครบหนึ่งปีบริบูรณ์ เมื่อถึงแก่ความตาย ได้รับเงินจัดการศพ หนึ่งหมื่น บาท และให้ได้รับเพิ่มขึ้นปีละ หนึ่งพัน บาท เฉพาะคู่สมรสสมาชิกที่ถึงแก่ความตาย ให้มีสิทธิ์ได้รับเงินจัดการศพกึ่งหนึ่งที่สมาชิกพึงได้รับ เงินสงเคราะห์ครอบครัวสมาชิก หากสมาชิกเสียชีวิตสหกรณ์จะมอบเงินให้กับทายาท สี่แสนถึงหกแสน บาท ผู้ซึ่งเป็นสมาชิกสหกรณ์นี้ที่มีอายุเกิน ห้าสิบห้า ปีณวันที่สมัคร ไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินสงเคราะห์ศพตามระเบียบนี้ สิทธิ์ในการรับเงินปันผลและเงินเฉลี่ยคืน สหกรณ์จ่ายเงินปันผลและเฉลี่ยคืนตามอัตราส่วนที่ได้รับในแต่ละปีบัญชี โดยคิดจากหุ้น สัดส่วนระยะเวลาของการถือหุ้น และดอกเบี้ยเงินกู้ของสมาชิก สิทธิ์ในการตรวจสอบข้อมูลสมาชิกระบบออนไลน์ สมาชิกมีสิทธิ์ตรวจสอบหุ้นสะสม เงินกู้ เงินฝาก รายการเรียกเก็บรายเดือน ภาระค้ำประกัน ผู้รับผลประโยชน์ เงินปันผล และเงินเฉลี่ยคืน สิทธิ์ในการสมัครสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์สหกรณ์ออมทรัพย์ครูชุมพรจำกัด เมื่อสมาชิกเสียชีวิต สมาคมจะมอบเงินให้กับทายาท สองแสนห้าหมื่น บาท จ่ายเป็นเงินค่าจัดการศพงวดแรก ห้าหมื่น บาท สิทธิ์ในการสมัครสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์สมาชิกชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์ครูไทย สสอค เมื่อสมาชิกเสียชีวิต สมาคมจะมอบเงินให้กับทายาท หกแสน บาท จ่ายเป็นเงินค่าจัดการศพงวดแรก หกหมื่น บาท สิทธิ์ในการสมัครสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์สมาชิกชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์แห่งประเทศไทย สสชสอ เมื่อสมาชิกเสียชีวิต สมาคมจะมอบเงินให้กับทายาท หกแสน บาท สิทธิ์ในการสมัครสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์สมาชิกชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์ไทย สสสท เมื่อสมาชิกเสียชีวิต สมาคมจะมอบเงินให้กับทายาท สี่แสนถึงหกแสน บาท และทั้งหมดนี้คือการดำเนินงานภายใต้วิสัยทัศน์ของสหกรณ์ออมทรัพย์ครูชุมพรจำกัด ที่มุ่งหวังให้บริการแก่สมาชิกตลอดมา